สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางชุดสรุปนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ ในงวดนี้นะครับผมตัวเลขในชุดสองตัวบนนะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผมให้วิ่ง สาม สี่ สาม สี่ ก็คือสูตรวิ่งบนเก่านั่นเองนะครับ วิ่งบนเก่าเราจะมี สาม สี่ กับ สอง สาม ผมใช้สูตร สาม สี่ แล้วกันนะครับก็หวังว่าน่าจะเลือกถูกนะครับ ก็จะมีชุดสองตัวก็คือ หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ นี่คือชุดสองตัวบนเน้นอยู่ที่ เก้า สาม แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ นะครับเน้นอยู่สี่ชุดนะครับ ไม่รู้ว่า จะออกตัวไหนนะครับในนี้ท่านใดชอบเลขไหนก็ลองนำไปพิจารณาดูก่อนนะครับถ้าไม่ชอบตัวเลขที่ผมเน้นไว้นะครับ ในชุดสามตัวบนนะครับก็จะมี ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด สาม สอง แปด สี่ สอง เก้า สาม สอง เก้า สี่ นะครับ สี่ แปด สาม สี่ แปด สี่ สี่ เก้า สาม แล้วก็ สี่ เก้า สี่ เน้นในหกชุดสุดท้ายนะครับคือ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า สาม สอง เก้า สี่ แล้วก็ สี่ เก้า สาม สี่ เก้า สี่ ในชุดสองตัวล่างนะครับ ตามสูตร เก้า ศูนย์ หนึ่ง วิ่ง ศูนย์ หนึ่ง ฟัน หนึ่ง นะครับคาดว่า มันน่าจะมีนะครับ ศูนย์ กับ หนึ่ง นี่นะครับ ก็มี แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า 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 ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับผมก็กลับ หนึ่ง ศูนย์ เอาไว้ด้วยนะครับเน้นก็คือ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ คือผมชอบ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับก็ไม่รู้จะตรงใจท่านผู้ชมหรือเปล่านะเพราะว่าสูตรวิ่งล่างนะผมยังติดค้างไว้อยู่นะครับ อ่ายังไม่ได้ลงให้แม้แต่สูตรเดียวนะครับแต่เลขดับล่างคือดับหกดับสี่ ดับบนคือดับห้า หนึ่งนะครับวิ่งบนตัวเดียวก็คือวิ่งเลขสี่ และวันนี้ผมก็มีสูตร วิ่งบน อีกสูตรหนึ่งนะครับ เอามาให้ท่านผู้ชมเอาไว้พิจารณากันนะครับแล้วก็จะลงสูตรวิ่งล่างให้อีกสองสูตรนะเผื่อท่านใดอยากจะได้เอาไว้เป็นแนวทางในงวดหน้านะครับถ้ามันเข้านะครับ คราวนี้เรามาดูสูตรวิ่งบนที่ผมนำมาฝากก่อนนะครับสูตรวิ่งบนสูตรใหม่นะครับเพราะว่าสูตรเก่าเรามีแค่สองสูตรผมจะเพิ่มให้อีกหนึ่งสูตรนะครับ สูตรวิ่งบนนะครับ เป็นสูตรวิ่งบนง่ายๆนะครับบวกกันแค่ไม่กี่หลักนะครับใช้หลักร้อยบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่างบวกหนึ่งคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่ง งวดแรกนะครับนี่หลักร้อยเลขหกหลักหน่วยบนเลขเจ็ดหลักสิบล่างเลขสามและบวกหนึ่งคงที่ได้ผลลัพธ์สิบเจ็ด เจ็ด แปด ออกสอง สอง สอง เจ็ด เข้าเจ็ดงวดถัดมาได้แปด เก้าออกสาม สาม แปด แปดเข้าเลขแปดงวดถัดมาสอง สามออกสาม สาม ศูนย์ เก้าเข้าเลขสามสูตรมาได้ทุกหลักนะครับไม่ได้ว่าจะปักหลักไหนนะครับมาได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยงวดถัดมาได้หนึ่งกับสอง ออกสาม สาม ห้า สองนะครับ งวดถัดมาแปด เก้าออกสาม สามเก้าสองเข้าเก้า งวดล่าสุดได้หกเจ็ดออกสอง สองสี่หกเข้าเลขหก แนวทางในวันนี้นะครับหลักร้อย หลักหน่วยแล้วก็หลักสิบล่างนะครับบวกกันนะครับสอง บวกหก บวกเก้า บวกหนึ่ง คงที่นะครับสองบวกหกได้แปด แปดบวกแปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้สิบแปด ได้แปดได้เก้า วิ่งบนสูตรใหม่ที่ผมคาดว่ามันน่าจะมีนะครับ ก็คือแปดเก้าตรงนี้ผมจะใส่แปดเก้า เพิ่มเข้ามาดังนั้นเราก็จะมีสูตรวิ่งบน ง่ายๆของเรามีสาม สี่ สอง สาม แปด เก้าผมคาดว่ามันน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราจะมาดูสูตรวิ่งล่างสูตรใหม่นะครับเพราะผมยังไม่ได้ลงสูตรวิ่งล่างให้เลยนะครับ เอามาดูสูตรแรกเป็นสูตรง่ายๆนะครับผม เอาสิบบนบวกหน่วยบนบวกเก้าคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ งวดแรกนะครับงวดแรก งวดแรกก็สิบ สิบบนบวกหน่วยบนแปดบวกเจ็ดนี่นะแปดบวกเจ็ดและบวกเก้าคงที่ได้ผลลัพธ์ยี่สิบสี่ สี่ ห้า หก ออกแปดห้า นะครับเข้าเลขห้างวดถัดมาแปดเก้าศูนย์ ออกศูนย์หกนะครับเข้าศูนย์ งวดถัดมาห้าหกเจ็ดออกแปดเจ็ด เข้าเลขเจ็ด งวดถัดมาแปดเก้าศูนย์ออกสองศูนย์นะครับเข้าเลขศูนย์ งวดถัดมาได้หกเจ็ดแปดนะครับออกศูนย์หก เข้าเลขหก งวดถัดมาศูนย์สองออกเก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสองนะครับเด่นศูนย์หนึ่งสองออกเก้าหนึ่ง เข้าเลขหนึ่ง สถิติก็ประมาณหกงวดนะครับมาดูแนวทางในงวดวันที่สิบหกที่จะถึงนี้ เอาหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนนะครับสองตำแหน่งนี้บวกกันนะบวกง่ายๆนะครับ สี่บวกหก บวกเก้า คงที่นะครับสี่บวกหกได้สิบ สิบบวกเก้าได้สิบเก้า เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง ก็คือตัวเด่นล่างที่ผมเลือกมานั่นเองนะครับนี่ สองตัวล่างผมไม่เด่นสูตรเก้าศูนย์หนึ่งวิ่งศูนย์หนึ่งฟันฟันหนึ่งหวังว่าคงจะเลือกถูกฟันถูกนะครับ หวังว่าคงจะไม่ไปออกเลขเก้านะมันก็ตอบยากนะครับผมมันมีตัวเลขอยู่สามตัวนะครับเราจะเลือกให้ถูกตัวเดียวนี่มันก็ถือว่าเลือกยากอยู่นะครับมันอยู่ที่ดวงจริงๆนะบางครั้งเราเลือกศูนย์เลือกหนึ่งอาจจะออกเก้าเลือกเก้าเลือกศูนย์อาจจะออกหนึ่งนะมันมันเป็นไปได้ทั้งสามตัวนะครับอยู่ที่ใครชอบเลขไหนนะครับ อ่าสูตรแรก นะครับเดี๋ยวผม เขียนเอาไว้ให้ก่อนนะครับมีเก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับมาดูสูตรที่สองนะครับเรามีแค่สูตรเดียว เราก็จะจับคู่ไม่ได้นะครับมาดูสูตรที่สอง สูตรที่สองนะครับก็เป็นสูตรง่ายๆเหมือนกันเอาสิบบนบวกหน่วยล่างบวกสามคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับอ่างวดแรกเนี่ยหลักสิบบนเลขแปดบวกหลักหน่วยล่างเลขหกบวกสามคงที่ได้ผลลัพธ์สิบเจ็ดนะครับเจ็ดแปดเก้าออก แปดห้านะครับเข้าเลขแปด งวดถัดมาศูนย์หนึ่งสองออกศูนย์หกนะครับเข้าศูนย์ งวดถัดมาเจ็ดแปดเก้าออกแปดเจ็ด เข้าเจ็ดเข้าแปดนะครับแล้วงวดถัดมาศูนย์หนึ่งสองออกสองศูนย์ เข้าศูนย์เข้าสองนะครับ งวดถัดมาแปดเก้าศูนย์ออกศูนย์หกนะครับ แล้วก็งวดล่าสุดได้แปดเก้าศูนย์ออกเก้าหนึ่ง เข้าเลขเก้า สถิติก็หกงวดเหมือนกันนะครับไม่ได้มากนะครับ มาดูแนวทางงวดที่จะถึงนี้สิบบน บวกหน่วยล่างนะครับสิบบนคือเลขสี่ สี่บวกหนึ่ง บวกสาม คงที่สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด ได้แปด แปด เก้าศูนย์นะครับได้เลขเดิม ได้เลขเดิมเหมือนงวดที่แล้วเลย ดังนั้น เราก็จะได้สูตรวิ่งล่างเพิ่มมาอีกสูตรก็คือ แปด เก้าศูนย์ ในงวดนี้ผมใช้สองสูตรนี้จับคู่กันนะครับตัวเลขมันก็เกือบจะคล้ายกันแล้วนะครับ อันนี้สูตรบนนะครับผมก็ใช้สามสูตรนี้จับกัน ดังนั้นมันก็อยู่ที่ใครจะเอาตัวไหนไว้หลักสิบหลักหน่วยมันตัวเลขเกือบจะคล้ายกันนะครับ ผมเอา ผมเอาไว้ตัวนี้เป็นหลักสิบ หน่วยนะครับจับคู่กันแปด แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่งนะครับ เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะครับ ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ส่วนใครจะกลับตัวก็กลับเอาไว้นะครับ เพราะว่าตัวเลขตรงนี้ก็คือตัวเลขในชุดสรุปนั่นเองนะครับนี่ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะครับ ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง แต่ผมก็กลับ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ ไว้นะครับ นี่นะครับ ผมชอบ เลขเดียว นะครับผมชอบเลขนี้ นี่ผมก็บอกไปตามตรงนะครับว่าชอบเลขไหนแต่ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับ ก็เผื่อไว้นะเพราะว่าผมฟันเลขหนึ่งไว้นะครับผมในชุดสองตัวล่างเนี่ยผมฟันหนึ่งไว้ นะครับไม่รู้จะเป็นหนึ่งหรือศูนย์แหละนะครับ ก็มีเก้าหนึ่งนะครับแปดหนึ่ง ถ้าหนึ่งมานะครับ ถ้าหนึ่งมานะครับ มานะครับมี แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่ง ที่เป็นตัวเด่นนะครับที่เป็นตัวเด่น แต่ถ้า เลขอื่นมานะครับเป็นเก้าเป็นแปดแล้วก็อาจจะอยู่ในประมาณนี้ นะครับไม่รู้จะเลือกถูกไหมก็ต้องเอาลองไปพิจารณาดูนะครับ ส่วนสองตัวบนนะครับ ผมคาดว่ามันน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แปดสองนี่ผมว่าไม่น่าใช่นะ แต่ผมก็จะจับนะครับแปดสอง แปดสาม แปดสี่นะครับ มีเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ถ้าตัวเด่นนะครับตัวเด่นมันน่าจะอยู่ที่ เอ่อเมื่อกี้ผมฟันสี่ข้างบนไปเนาะมันจะมีเก้าสี่นะครับมีเก้าสี่ เก้าสาม ที่เด่นนะผมบอกเลยมีเก้าสี่ เก้าสามที่เด่น แต่ต้องกลับไปด้วยนะกลับเป็น สามเก้า หรือสี่เก้า กลับไว้ด้วย ไม่รู้มันจะออกหน้าออกหลังนะครับบางครั้งผม อาจจะจับผิดก็ได้นะนะพอสิบหน่วยมันตัวเลขมันมีหลายสูตรนะครับ คือผมชอบเก้าสาม เก้าสี่นะครับมันสี่เก้า เก้าสาม อยู่ประมาณนี้แหละครับ หลักร้อยนะผมจะบอกหลักร้อยให้ก่อนนะครับ หลักร้อยนี่คิดว่าไม่น่าพลาดนะครับ หลักร้อยบนนะครับแต่มันมีหลายตัวนะครับมันเลือกยากมากนะครับมีศูนย์ มีสี่ ข้ามเลขสองไปนะครับสอง มีแปด หลักร้อยนะครับหลักร้อยบนนี้มีอยู่สี่ตัว ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะครับ ถ้าผมเอาหลักร้อยมาใส่นะ ศูนย์ ศูนย์เก้าสามนะครับศูนย์ เก้าสี่นะครับถ้าถ้าศูนย์มาแล้วเก้าสาม เก้าสี่มานะครับอันนี้อาจจะต้องกลับสลับหลักเพื่อเป็นศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ สี่ เก้านะครับ พอหลักสิบหลักหน่วยมีโอกาสสลับกันได้นะถ้าเป็นเลขสี่มาก็จะเป็นสี่ สี่ เก้าสาม สี่ เก้าสี่นะครับ ถ้าเป็นสองก็จะมีสอง เก้าสาม สอง เก้าสี่นะครับแต่เลขแปดอ่าเลขแปดเนี่ย ผมก็อาจจะไม่ได้ชอบมากเท่าไหร่แต่ผมจะใส่เอาไว้เป็นแปด เก้าสาม แปด เก้าสี่นะครับ เพราะว่าในชุดสรุปจะเห็นได้ว่าผมไม่มีเลขแปดนะเห็นไหม ผมจะมีแต่ศูนย์ มีสอง มีสี่นะครับอาจจะไม่มีเลขแปด คือผมคาดว่ามันน่าจะอยู่ประมาณ ศูนย์หรือสี่หรือสอง ในตำแหน่งหลักร้อยบนนะครับไม่ชุดใดชุดหนึ่งในนี้ กลับไปด้วยนะครับบางครั้งมันอาจสิบหน่วยมันอาจสลับกันอย่างที่ผมบอกไว้นะครับเก้าสาม เก้าสี่มันอาจจะเป็นสามเก้าหรือสี่เก้าได้นะครับ นี่มันจะมีตัวเด่นอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับหกชุด ก็คือ ในชุดสรุปผมนั่นเองนะครับผมจะเน้นอยู่ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า สาม สอง เก้า สี่ สี่ เก้า สาม แล้วก็สี่ เก้า สี่นะครับนี่เหมือนกันกับที่ผมขีดไว้เลย นะครับ ส่วนเลขแปดใครชอบเลขแปดในหลักร้อยก็ก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนนี่เป็นเพียงแค่การคาดการณ์ล่วงหน้าของผมเท่านั้นไม่รู้จะตรงกับรางวัลที่ออกที่จะถึงนี้ไหมต้องรอดูนะครับ ข้อมูล ในงวดนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับมีเพียงแค่นี้ ที่เหลือท่านผู้ชมไปพิจารณาดูอีกที ว่าชอบที่ผมสรุปให้หรือไม่นะถ้าไม่ชอบก็อาจจะไปตัวเลขสลับกันอีกทีก็ได้หรือใครไม่ชอบในชุดสองตัวล่างอาจจะเลือกสูตรใดสูตรหนึ่ง เอาไปจับคู่กับสูตรที่ท่านผู้ชมมีก็ได้นะอาจจะเลือกสูตรแปดเก้าศูนย์ไป หรืออาจจะเลือกสูตรเก้าศูนย์หนึ่งไปไม่รู้ใครชอบสูตรไหนลองเลือกเอาแต่ว่าผม กลับชอบทั้งสองสูตรนะครับผม <laughs> ผมกลับชอบทั้งสองสูตรนะครับ เก้าหนึ่งนะครับเก้าหนึ่งนี่มันเพิ่งจะออกไปนะครับผมว่ามัน มันอาจจะตัดออกไปได้นะครับ เพราะงวดก่อน งวดก่อนมันเพิ่งจะออก เก้าหนึ่งไปใช่ไหม นะแล้วมันจะออกซ้ำอีกทีมันก็โอ้มันก็เป็นไปได้ยากอยู่นะ งวดที่ผ่านมามันออกสองตัวล่างเก้าหนึ่งนะครับ เก้าหนึ่งตัวนี้ผม ผมว่ามันน่าจะมีโอกาสตัดไปได้นะ มันก็จะเหลือตัวเลือกเหลือแปดหนึ่ง เหลือศูนย์หนึ่งนะครับ หรือจะเป็นศูนย์ศูนย์ก็ไม่ทราบนะถ้าศูนย์มาก็อาจจะเป็นแปดศูนย์ เก้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์นะครับดังนั้นมันตอบยากมากนะครับว่าตัวไหนจะมา แต่ถ้าถามความชอบส่วนตัวผมนะผมชอบศูนย์หนึ่งนะครับ ผมชอบศูนย์หนึ่งตัวเลขมันก็ไม่ได้สวยมากนะแต่ผมก็ชอบหรือใครชอบแปดหนึ่ง หนึ่งแปดกลับไปด้วยอย่างที่ผมบอกตรงนี้คุณก็ต้องเป็นกลับเป็นหนึ่งแปด นะครับตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งเก้าถ้ามาเก้ามันมาอีกนะถ้าเก้าหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งศูนย์นะครับ นี่คือต้องต้องกลับเอาไว้ นี่หนึ่งศูนย์หนึ่งผมก็กลับเป็นหนึ่งศูนย์เอาไว้ นี่ มาอีกตัวใดตัวหนึ่งแล้วครับ ก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนแหละขอให้มาตัวที่ผมวงไว้แล้วกันนะ ขอให้มาตัวที่วงไว้ก็แล้วกันเอาแนวทาง เออลืมบอกเลขเงินล้านไปนะครับ เลขวิ่งเงินล้านงวดนี้ เลขวิ่งเงินล้านงวดนี้มันได้เลขหนึ่ง นะครับ ได้เลขหนึ่ง ผมเลยฟันหนึ่งล่างนะครับเลยฟันหนึ่งข้างล่าง ไม่รู้จะ มาทางไหนนะครับ เด่น เด่นสองตัว บนล่าง นะครับเด่นสองตัวบนล่างระยะยาวนะครับ ก็คือ หก เก้า หกเก้านี่เป็นเลขเด่น ที่คาดว่าน่าจะมานะไม่บนก็ล่างนะครับ มันจะเป็นมาทางไหนนะครับ แต่ผมก็เชียร์เลขเก้านะ ผมเชียร์เลขเก้าไม่รู้จะเชียร์ถูกไหมไม่ใช่เลือกเก้าไปออกหกนะครับเพราะว่าเก้าเนี่ยมันจะอยู่ในชุดสรุปผมเลยนะครับ นี่นะครับก็คือ เก้าสาม เก้าสี่ นะครับเก้าสาม เก้าสี่ใครชอบเก้าสองก็ติดไว้ก็ได้นะครับ เพราะมันครั้งตัวที่เราชอบมันอาจจะไม่ออกให้เราก็ได้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับถึงแม้อาจจะไม่ได้เจอกัน หลายวันนะครับเพราะช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ติดงานนะครับติดงาน บวงสรวงนะครับก็เลยอาจจะ ไม่ว่างมาลงแนวทางให้หลายๆท่านก็รอนะครับแท้จริงก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับบางครั้งติดงานติดธุระก็ต้องไปทำให้เสร็จก่อนนะครับ ว่างก็ค่อยมาเจอกันนะครับดังนั้น ทุกข้อมูลผมก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับทุกตัวเลขนะครับมีที่มาที่ไปหมดและสูตรก็ไม่ได้ปิดบังอะไร ก็แบ่งปันกัน ให้เอาไปคำนวณเอาไปดูฟรีนะครับส่วนถูกหรือไม่ถูกนั้นไปรอดูผลในวันที่สลากออกนะครับ สูตรก็เป็นสูตรง่ายๆนะสูตรยากๆเดี๋ยวค่อยลงให้อีกที ดังนั้นก็จบไปนะครับสำหรับ ชุดสรุปในงวดนี้ รอดูนะงวดนี้มันจะเข้าเป้าไหมงวดก่อนนะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะ งวดนี้จะมาทางไหนนะครับเลขวิ่ง จะเข้าหรือเปล่ารอดูนะ เลขวิ่งตรงนี้ผมว่ามีแน่นอนนะครับนี่ผมมั่นใจเลยนะ นะครับมั่นใจเลยนะครับ เลขล่าง เลขสอง ตัวล่างนะครับ มั่นใจนะครับ นี่นะมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ท่านไหนที่ลังเลนะเอ๊ะเลขของสุรางวันนี้ จะเอาเลขไหนดีนะครับยิ่งดูหลายคน ก็ยิ่งหลายสูตรนะครับ ผมบอกท่านผู้ชมเลยว่าเก้า ศูนย์ หนึ่ง มาแน่นอนนะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง สามตัวนี้มาแน่นอนนะครับ จะอยู่ที่ เลขไหน ผมเชียร์ศูนย์หนึ่งนะผมเชียร์ศูนย์หนึ่งนี่ผมจะเน้นให้อีกทีนะเน้นแล้วเน้นอีกนะครับ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับรอดูนะ ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ แล้วรอดูผลนะ รอดูผลที่จะออกเนี่ยนะครับจะออกอะไรนะ ช่วงท้ายดูคำเตือนนิดนึงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ตัวเลขมันจะออกตัวไหนก็ไม่มีใครทราบนะครับตัวผมก็เช่นกันนะครับผมก็เพียงแต่คาดเดา ไปตามสูตรที่ผมมีเท่านั้นก็หวังว่ามันน่าจะตรงกับรางวัลที่ออกนะครับ เอาจะตัวไหนเนาะ หกเก้านี่มีนะผมบอกเลยเลยหกเก้าเนี่ยน่าจะมีตัวหนึ่งนะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ